โอ้เราอยู่ที่ไหนใน เอฟ ซี โอ้ อยู่กับ vivo ครับ vivo อ่า อี ซี สองหนึ่งศูนย์ บี ครับ เอเราอยู่ที่ไหนเนี่ย น่าจะจำรถได้นะ เอฟ ซี นะ อ่ะครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับ อ่ะ หลังจากกลับมาจากอาจารย์ชูครับทางผ่านกลับบ้านครับแวะมาหาอาจารย์ชายบ้านนาหน่อยสิ <laughs> อ้าวคือได้จอดนี่ โอ้ยืนลงมาแล้วนู่นอาจารย์ชายครับ โอ้
มาเดี๋ยวผมเปิดให้ก็ว่า <laughs> เดี๋ยวผมเปิดให้
อ๋อ อ๋อวันนี้พี่ชายขุดตรงนี้เหรอ
นี่ขุดฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อนี่ มาดูหน้างานอาจารย์ชายครับ ดูครับ
ดินมันพอแล้วจุดเนี้ย
พอแล้ว
พอแล้วแบบนี้มันพอแล้ว
เหลือแต่ฝั่งนู้นเหรอพี่
นั่นแหละแล้วแต่ฝั่งนู้น
เหลือเหลือแต่โกยฝั่งนู้น
อืม
ผู้เขาว่านปลาครับดู
โอ้หวังปลาอันนั้นทั้งวันเลยอ่ะ
เหรอเขาว่านปลาทั้งวันเลยเหรอ
นั่นแหละ
ปลาอะไร ปลาซิว
ปลาซิวหน่อยปลากระแยงกระแยงอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
เบี้ยวไปไงเบี้ยวไปนู่นนะ
เออ
หลักมันอยู่ไหน
ไม่เราก็
กระเถิบหลักออกมา
กระเถิบกระเถิบหลักก็ได้
อันนี้ปากแค่ปากมันครับ
อันนี้อันนี้โน่นปากมันอยู่โน่น
อ๋อ
ก้นเราก็
อ๋อก้นมันอยู่นี่
ก้นอ่ะ ได้ก้นเราก็เถิบก้นเข้านิดหนึ่งก็ได้
อืม นี่ครับหลักก้นครับนู้ปากอยู่นู่นครับ
พอคุย ทางช่างก็บอกว่าไม่เน้นก้น
เน้นแต่ปาก
เน้นปากใช่
วันนี้พา เอฟ ซี ทุกท่านครับมาดูหน้างานอาจารย์ชายครับผม หลังจากกลับมาจากอาจารย์ชูครับ วันนี้ก็ เหวี่ยงดินขึ้นครับ อาจารย์ชาย เออ อ๋อพี่จะเดินไปเวียงทางนู้นเลยป่ะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ทางนู้น
พรุ่งนี้เดี๋ยวเดินเล็งแนวก่อนเดี๋ยวเบี้ยวมาทางนี้
เดินเล็งแนวก่อนว่างั้น
ต้องเดินเล็งแนวให้มันดีก่อน
วันนี้จอดยัง จอดละ โอ้พักแล้วครับมาไม่ทันครับตอนเวลาทำงานครับผม เรือ
ต้องเดินโกยเล็งแนวปัดโคลนให้มันดีโยนดินให้พอเลย
อืม นี่ครับอาจารย์ชายวางแผนแล้วพรุ่งนี้จะทำอะไร วันนี้จอดแล้วครับ เพิ่งเดินขึ้นมาเลยนี่ โอ
ก็เอ็ก้มาเดินขึ้นมาพอดีเลย
โอ
จบพอดีเลย
้ มาไม่ทันครับ เอฟ ซี ครับ โอ้เขาเอาเครื่องสูบน้ำมาตั้งแล้วตัวนั้น
โอ้ยเขาตั้งจนจะเก็บแล้ว
บ่
นั่นแหละ มันไม่หมดหรอกเหลือแค่นี้แหละ
โอ้ นี่นะต้องเอาเครื่องสูบน้ำไว้
เออไม่ต้องไหม
แล้วน้ำก็ออก เออเขาวานปลาครับ แก้ว
ปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลย
ปวดเมื่อยทั้งตัวเลย
นั่นแหละ
เออนี่แหละขับรถเนาะ
อย่า ไม่เอา นะเอ็ก อย่าดราม่าเหมือนเขานะ
ผมไม่ได้ดราม่าดอก
อย่าอย่าให้เขาคอมเมนต์ว่านะ
คอมเมนต์ว่าอะไรอีก
<laughs> โอ้ มีแต่ว่ามีแต่มีอะไรไม่จ้างวันละร้อยห้าสิบบาทตายเลย ไอ้สมัครขับรถไถเขาจ้างวันละร้อยห้าสิบบาทตายเท่านั้นเลย คนคอมเมนต์มาเนี่ยโอ้ยวันละร้อยห้าสิบบาทตายเลย
อ๋อ เอฟ ซี คอมเมนต์มาให้วันละร้อยห้าสิบบาท
ใช่วันละร้อยห้าสิบบาทวันละร้อยห้าสิบบาทไม่ใช่ธรรมดานะคิดแล้วคิดอีก
นี่ครับ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะโดนดราม่าเยอะครับชายบ้านนาครับ
คิดแล้วคิดอีกอ่ะ คิดแล้วคิดอีก ติ้นหน่อยฉลาด
เฮ้ย
พูดออกสื่อไม่ได้
วันนี้ก็โกยโกยรอรอเดี๋ยวอาจารย์ชูก็มาช่วยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มีแต่งั้นแหละเห็นเขามามองงานเขามองอย่างนั้นแหละ
ใช่ไหม
ใช่ระวังล้ม
ไม่ล้มหรอก
มองงานเขา มองเขา จานชูมาเขาก็ให้จานชูแปะ
ใช่ไหม
ใช่ครับจานชูเป็นคน slope เราเป็นคนโกยขึ้นไง
อืม
เราเป็นคนลุยทีหนึ่งปกติเราเป็นคนแค่อยู่ข้างบนใช่ไหมล่ะ โยนดินอยู่ข้างบนโยนโยน เหมือนทำกับหัวหน้าจรวยอะ
อืม
เราอยู่ข้างบน
อ๋อเมื่อวานนี้หัวหน้าจุลมาเปิดทางตรงนี้ให้
แม้ พี่ลงไปแล้วพี่ทำทางลงไป
อืม
แล้วพอดี เรา ขอว่าหัวหน้าจรวยขอสักคลิป
อืม
นี่แต่ว่ายังไม่ได้คลิปลงกับเขาเลย
อืม
ตั้งแต่มาจับวอลโว่นี่ หัวหน้าจรวยเขาก็บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอที่ทำทางลงไปทำทางลงไปปุ๊บ เขาก็บอกว่า มาเดี๋ยวผมเปิดให้
เออ
เออเราก็ได้คลิป <laughs> ได้คลิปเลย
ได้คลิปพอดี
<laughs> เราก็ได้คลิป จัดไปอย่าให้เสีย
สารลูกนี้เขาให้เสร็จตอนไหนเนี่ยพี่
เออเสร็จก่อนปีใหม่
ก่อนก่อนปีใหม่เลยเหรอ
นั่นแหละ
อืม ถ้าสองคันก็เร็วอยู่เนาะ
นั่นแหละสองคันเร็วอยู่เหมือนกับเหมือนกับเรื่องเหมือนกับทำเรื่องแสงอ่ะ
อืม
เหมือนทำเรื่องแสงอ่ะสองคันอ่ะ
อีกคันหนึ่งขุดอีกคันหนึ่งดึง slope ไปรอ
เอออีกคันอีกคันหนึ่งอยู่ข้างบนแล้วก็ดึงไปพร้อมเลยอ่ะ
ครับ ครับ
แต่งแต่งแล้วก็ดึงไปพร้อมเลย
มันต้องฝังตัวดึงอีกรอบแล้วมั้งต้องดึงสองรอบซะมั้งนี่
ไหน
รอบเดียว บูมถึง
ไม่ได้
ไม่ถึงแล้วเนาะ
มันต้องย้ายดินไว้อ่ะเหมือนเหมือนกับสายสิบสองอ่ะเห็นไหมสายสิบสองต้องเจาะลึกลึกไปประมาณสองเมตรอ่ะ
อืม อืม ต้องโกยดินให้ มันต้องดึง slope สองชั้นเอ้ยสองรอบอ่ะ
นั่นแหละ เจาะเจาะไปสองเมตรอ่ะ
อืม
เจาะไปสองเมตรแล้วก็ดึงดึงดินมาดึงดินมาดึงดินมาแล้วก็แต่งแล้วก็วางดินไปคืนแล้วก็ slope อีกตอน
มาไม่ทันครับ จานชายจอดซะแล้ว เออขับวอลโว่ครับ ประจำตำแหน่งวอลโว่เลยนะทุกวันเนี้ยจานชายครับ นี่เราก็เพิ่งเดินทางมาถึงครับ ช่วงนี้ครับ เดินหอบดีจังเลยวะ รถไหม วันนี้เอากระบะซิ่งออกครับวันนี้
เสียงทำไมเสียงเหมือนรถใหญ่เลยเหมือนรถสิบล้อเลย
หนึ่ง หกสูบหกสูบได้นี่
ฮะ
หกสูบ
<laughs> เสียงเหมือนเครื่องหกสูบเลย
หกสูบได้เครื่องหกสูบได้นี่
แม่เราเฮ้ย เป็นไรอีกวะ <laughs> รถมันยิ่งแบบที่จะที่อะไรพอ <laughs> อ๋อเสียงจริงครับ
ส่วนมากขี่มอไซค์
อืม
วันนี้อาจารย์ชูไปไกลเลยเอารถกระบะไป
ไปอยู่แถวไหน
นู่นที่ช้างนู่น <laughs>
โอ้ รู้ว่า ได้ล้างเลยตั้งแต่จมวันนั้นน่ะ
โอ้นี่แหละรถใช้งานพี่
ตั้งแต่
รถจอดอยู่บ่อเนาะ
ตั้งแต่จมวันนั้นยังได้ล้างปิดบังความชั่วร้ายเลย
มันก็ต้องมีมั่งแหละเป็นไปไม่ได้หรอก
จม โอ้ยเขา ได้ได้เฮียสาคนเดียวช็อตเด็ด จมอ่ะจะไม่ขึ้นเนี่ยจมตรงนั้นอ่ะ
ก็
ปุ๊บเลยอ่ะลงปุ๊บเลยทิ่มไอ้ผู้จีมันมิดเลยอ่ะ
บอก
โอ้เอาขึ้นเอาขึ้นมาขาดเลย
อืม
ตัวเดินรูด
ตัวเดินรูดเลย
นั่นแหละ
น้ำมันเข้าได้บอทีแรก
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ